สวัสดีค่ะ Kao ค่ะ
เจนเย่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา
React เอ็ม วี ของ พี่ขนมจีน
React เอ็ม วี ใช่
ชื่อว่าแค่เอาคืน
แค่เอาคืน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นมาก
ก
เป็นครั้งแรกค่ะ ที่พวกเราจะได้ดู
ดู
คลิปนะคะ
พี่แก้วจะเป็นแบบเอ่อเน้น feeling เน้นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะออกมา
อ่า
feel แบบเศร้าๆแน่เลยอะ
เอ้ยแต่ปกตินี่ทำงานกับพี่แก้วอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เคยเคยถ่ายซีรีส์กับพี่แก้วแล้วก็เคยร่วมงาน เอ็ม วี ตัวหนึ่งมาเขาแบบจะถนัดสร้างเคมี
เฮ้ย อยากดูแล้วว่าพอเจนพูดแบบเนี้ย
มา อยากดูแล้วมาเริ่มกันเลยไหม
โอเคเราเริ่มแล้ว
ใครเป็นคนกด
กดเลยกดเลยตื่นเต้น
หนูกดนะ กดอันนี้ใช่ไหม
นี่
งานแต่งงานของเราโอ้ยจำได้สีนี้นานนานอยู่นะ
งานแต่งของเรา เฮ้ย
นี่แน่ภาพภาพโต
เฮ้ยภาพสวยอ่ะภาพแบบฟุ้งมากแบบเหมือนความฝันอะ
น้องมันนัวๆเนาะ หรือว่าเป็นความฝัน <laughs> ความฝันโอ้ยชอบอันนี้มากตอนแรกอยากเก็บไว้แต่มันแบบมันเป็นดอกไม้จริงแล้วมันเหี่ยวอ่ะ
โอ้
น่ารักเนาะใช
เสียดาย
่
เป็นได้อ้าว
เอา
อ้าวสรุปเป็นของขวัญจริงเหรอ
เอาเราถูกเฉยนี่ใส่ต่างหูละหนึ่ง
เตรียมตัวค่ะ ห้าปีต่อมา
ห้าปีคือหน้าเหมือนเดิมเลย
<laughs> ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
<laughs> สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมโอ้ย
เฮ้ย มันคืองานแต่งของเธอ
ฉันแต่งงาน
มันคืองานแต่งของเธอ
เศร้าเนาะถ้าแบบชีวิตจริงเจออะไรแบบเนี้ย
แต่เธอดีใจนะ
เอาก็ฉันได้แต่งงาน <laughs> ฉันก็แอบดีใจอยู่ฉันได้แหวนเพชรนี่แน่อวดด้วยเศร้าร้องเพลงเพราะมาก
พี่ขนมจีนมาแล้วจ้ะ
ขนมจีนสวยมาก
เปิดตัวพี่ขนมจีนจ้ะ
หัวเปียกหนูหัวเปียกหนาวหนาว
เธอน่าสงสารนะเจ
เหมือนหมาตกน้ำอ่ะ
ก็น่ารักน่าสงสารด้วยอ่ะ
จำได้จริงร้องไห้เยอะมากแบบตาแบบปูดอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ตาปูด แต่เจนเป็นคนตาแบบตาบวมง่ายมากเลยอ่ะ
ตาบวมง่ายมาก
คือถ้าแบบซีนดราม่าเยอะเจนไม่ไม่ไหวอะเนี่ย นี่คือกูแล้ว <laughs> ตา ตาช็อกไปแล้ว
โอ้ยปอบหลับละหนึ่ง
อันนี้เนียน
หลับโหตาหนูไม่ไหวแล้ว
โอ้น้อง
โอ้ ยสงสารตาตัวเอง
สงสารน้อง
โอ้ยน้ำตาหยดตึงๆเลยอ่ะ
อ๋อ
นี่แน ร้องไห้แบบนางเอกมากเลยอะ
ฝึกมา
ข้างซ้ายข้างเดียว ประสบการณ์
แล้วพวกเราชมกันเองอ่ะเจน
อวยกันเอง อุ้ยสิ่งนี้เราชอบ
เธอดูเจ็บจริงอ่ะ
ช้ำเนียนมากเลยเนาะแบบ
อืม
โอ้ย เจ็บ
เออสงสารนะ
โอ้
เจนน่าสงสารนะ
น้ำตาพี่เม็ดใหญ่มากเลยอะ
เจนน่าสงสารนะ ใช่
ทำไมเม็ดมันเป้งได้ขนาดนั้นนะ
เม็ดใหญ่มาก
เทคนิคคืออะไรคะไหนกินน้ำเยอะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่กินน้ำเยอะอันนี้กินน้ำเยอะจริงๆทุกคน
กินน้ำเยอะ เม็ดใหญ่มาก
พี่คริสเคยเล่นกับพี่คริสหอวังเราร้องไห้ทั้งเรื่องพี่คริสพี่คริสเจองานอีกงานหนึ่งแล้วแบบนางจะต้องมาเล่นร้องไห้ดราม่าเยอะมากบอกว่าก้าวทำไงให้น้ำตาเม็ดใหญ่อะอ้าว
อืม ใช่
แล้วหนูจะพูดยังไงอะพี่
บางทีแบบร้องเยอะอะแต่มันไม่เห็นเลยในในจออะ
ใช่ใช่ใช่
น้องพี่เม็ดเป้งจริง โอ้ยส่งฉันเข้าแต่งงาน ลังเลละ โดนกระทำ
เธอถ้าเป็นเรื่องจริงอะถ้าแบบ ถ้าแบบเพื่อนโดนแบบเนี้ยเธอจะรู้สึกไง
แต่พวกเนี้ยแบบเตือนไม่ได้ปะเหมือนอืมใช
เออเป็นหมาอะ <laughs> เราเป็นหมา
่ โอ้ยชอบชอบความเพลงแบบส่ง
โอ้พี่พี่หนุ่มจีนเขาร้องเพลงส่งอารมณ์ยังไงอย่างนั้นเลยอะแล้วนี่คือพี่หนุ่มจีนอะคือยุคเก้ามากกามิกาเซ่หนุ่มจีนอะที่สุด
อ๋อ ว้า แล้วแล้ว ว้า สะใจมากเนี่ย แล้วกระโปรงก็ยาว
ดีเจนแบบขายาววิ่งล่างนี่กลัวเจนสะดุดมากอะวันนั้นอะ
ฝืนอยู่นี่วิ่งอีก
แล้วดูดีแบบวิ่งที่หินอะ อ
นี่นะคะสวยมาก
ื ม
จริง
พี่หนุ่มจีนผอมเร็วมากเลยอะ มีลูกแล้วยังแบบผอมได้ขนาดเก่งมากเลยอะ
โห
โอ้ย
จบแล้วเหรอ นี่วิ่ง โอ้ยชอบซีนนี้เหมือนกันอะ
สวยเนาะมันดูแบบน่ารักไม่รู้เลยว่าเราถ่ายตอนกลางคืนอะทุกคนเราถ่ายตอนกลางคืนอะซีนเนี้ย
แสงมืดแล้ว
ใช่แสงแบบมืดจริงๆอะ ไฟล้วนนะคะ
ชอบอันนี้มากกิมมิกแบบว่าถอดต่างหูแล้ว
อืม
หนูแอบร้องไห้แบบหลายรอบมากเอาแอบน้ำตาไหลแบบ
จริงเหรอ โอ้ย
คือจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าเล่าได้ไหมแบบเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยแบบคือหนูแบบอยากแต่งงานแบบความฝันคือแบบเราอยากแต่งงานใช่ในเรื่องอะในเรื่องค่ะ
เออ ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องอยากแต่งงาน เนี่ยมันเกิดเกิดขึ้นจริงแล้วนะ
ปิดครับโอเค
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว คือมัน เอ็ม วี ตัวเนี้ยพี่แก้วตั้งใจจะทำแบบว่ารถสมรสเท่าเทียมใช่พอดีด้วยก็เลยแบบอยากจะทำเป็นกิมมิค
สมรส เท่าเทียมพอดีด้วยเนาะอืม
ก็แบบเราแต่งงานได้แล้วอะไรเงี้ยคือแต่ก่อนเรารักกันแต่ว่าแต่งงานกันไม่ได้
เออ เออเออเออ ไม่ได้ไม่ถูกกฎหมาย
อืม พอดูแล้วอ่ะหนูชอบซีนตอนสุดท้ายเลยที่เอาต่างหูมาใส่เป็นแหวน
อืม
มันรู้สึกแบบ ทั้งตื้นตันทั้งแบบดีใจอะไรเงี้ยซึ้งอะชอบอืม
อืมอืม ก็จริงๆชอบซีนที่เปิดเวลออกแล้วก็แบบเห็นหน้าเจนแบบโดนโดนเราโดนทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบ มัน มันมีความแบบเขาน่าสงสารจริงๆอ่ะเขาแบบโดนทำร้ายจริงๆแล้วเราก็อยากจะกอดเราอยากจะปลอบเขาจริงๆเราอยากจะแบบอยู่เป็นเพื่อนอยู่แบบว่าให้กำลังใจแบบ empower ผู้หญิงด้วยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เล่าบรรยากาศในวันนั้นหน่อยเนาะที่ถ่าย เอ็ม วี ตั้งแต่เช้าตรู่ยันค่ำ
โหวันนั้นโชคดีที่หนาวเนาะวันนั้นนะอากาศดีมาก
อืมอากาศโอเค
แต่ถ่ายเสร็จกลับบ้านหนูป่วยหนักอยู่
ไม่ร้อน เฮ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
น่าจะฝุ่นเยอะค่ะช่วงนั้นแบบพีเอ็มอะไรเงี้ย
แล้วเจนเปียกด้วยไง
อาอาจจะเป็นไปได้
ใช่ตอนนั้นคือเราร้องไห้เยอะใช้แบบ
ใช้ energy เยอะ
emotion เยอะเออแบบป่วยกลับไปป่วยนี่ก็ยังป่วยอยู่
ป่วยหนักเลย แต่ตอนถ่ายสนุกอะชอบ
เออเออเออสนุกสนุก
ชอบมาก ชอบร่วมงานกับแก้วอยู่แล้วด้วยแบบสนิทกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบร่วมงานแล้วก็อุ่นใจพี่แก้วเป็นไงรู้สึกร่วมงานกับแก้ว
อืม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  จริงๆชอบมากเลยอะพอมันเป็นแบบว่า director ที่เป็นผู้หญิงอะเขาจะมีความแบบ
เข้าใจผู้หญิงเนาะ
เออเขาจะมีความ emotion อะไรบางอย่างที่เขาพยายามสื่อถึงเราได้อะไรเงี้ยแล้วเข้าใจแล้วมุมภาพก็ก็สวยด้วยเพราะว่ามุมมองผู้หญิงมันจะมีความละเอียดหรือ detail อะไรบางอย่างที่เราเออบอกไม่ถูกเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะสำหรับก้าวก็จริงๆก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็สบายใจเวลาแบบเหมือนทำงานกับเจหนึ่งคือเราอ่ะแบบเป็นเพศเดียวกันเนาะแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบมันอุ่นใจอ่ะมันสบายใจเวลาเราแบบ skinship ได้เราแบบถึงเนื้อถึงตัวได้เราคุยกันเราเข้าใจกันในหลายๆเรื่องหรือว่าแบบ เรื่องแบบประสบการณ์หรือว่า ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็คล้ายๆกันด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยู่กับเจนแล้วมันก็เหมือนมี comfort zone อะไรบางอย่างเหมือนแบบเป็นที่พักพิงผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะของหนูก็เหมือนกันรู้สึกว่าแบบสบายใจแล้วก็ ชอบชอบเล่นกับคนที่มีประสบการณ์เยอะอะไรเงี้ยแบบชอบทำงานกับคนเก่งๆเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรด้วยชอบน้ำตาพี่มาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
จะไปกินน้ำเยอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องต้องกินน้ำเยอะๆค่ะ
แชร์ trick น้ำตาหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ยไม่มี
ๆกินน้ำเยอะมากกินวันละแบบ
กินน้ำเยอะกินเยอะจริง
คือกินน้ำเยอะแล้วทำให้น้ำตามันเม็ดใหญ่ขึ้นหรอ
อาจ
ๆ
หรือว่า
จะน้ำน้ำในตัวเยอะป่ะคะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แบบเป็นคนกินน้ำเยอะอยู่แล้วแล้วก็แบบเหมือน
น้ำตาเลยชัด
ไม่รู้แต่รู้สึกว่าแบบพอกินน้ำเยอะๆอะเราจะแบบ ร้องไห้ได้ง่ายขึ้นนะ เอออาจจะคิดไปเอง
หน้าเสร็จคือแบบว่าห้าสี่สามสองน้ำตามาเลย
ไม่
ทั้งคู่เลยอยากรู้
โดนฝึกมาบ่อยหรือเปล่าพวกเราแบบอยู่หน้ากล้องบ่อยอะไรเงี้ยก็ว่าด้วยความที่แบบเราเป็นเหมือนผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่เวลาแบบเล่นละครหรือเล่นซีรีส์อ่ะมันจะเป็นตัวเดินเรื่องแล้วจะต้องเข้าทุกซีนทุกวันทุกคิวอะไรอย่างเงี้ยพอมันเกิดการแบบฝึกการเข้าเซตการทำนู่นทำนี่ซ้ำๆบ่อยๆมันเหมือนกล้ามเนื้อมันจำอ่ะมันเหมือนแบบเราไปเรียนภาษาเราเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกล้ามเนื้อมันจำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม หนูก็ถ้าจะต้องร้องไห้ก็พยายามนึกเรื่องในในเรื่องที่เราจะต้องร้องอะไรเงี้ยเพราะแบบเราหนูรู้สึกว่าการร้องทุกการร้องมันจะไม่เหมือนกัน
อื
อะไรเงี้ยแบบบางอันมันจะต้อง
ม
แค่คอคอหรือบางอันจะต้องแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องตามเนื้อเรื่องไป
มันอืม ตามเนื้อเรื่องตามตัวละคร
ก็อาจจะบางสิ่งอาจจะต้องใช้เวลาต้องแบบหนูก็ต้องให้พี่แก้วช่วยบิวอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องให้ผู้กำกับช่วย
ยังไงพวกเราก็ขอฝาก เอ็ม วี ด้วยนะคะแค่เอาคืนของพี่ขนมจีนนะคะก็ปล่อยให้ชมกันแล้วนะคะทางช่อง XOXO Entertainment นะคะก็กดเข้าไปชมได้นะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราได้นะคะยังไงก็พวกเราก็จะเข้าไปอ่านบ่อยๆเนาะหรือว่าใครที่ชอบนะคะก็
ชอบซีนไหนก็บอก
เออชอบซีไหนบ้อกนะแล้วก็แท็ก
อยากรู
story มาก็ได้นะพวกเราดูตลอดเลยยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อยากถามเธอได้ไหม ยังรักเขาอยู่ไหม ตอบที